นิทานของโลก โลกเป็นของเด็ก เรื่อง กานักกิน กาต้มน้ำตัวหนึ่ง เขาเกิดมาเป็นเพียงกาต้มน้ำตัวเล็กๆ สำหรับต้มน้ำได้ทีละถ้วยเล็กๆ เขาจึงไม่รู้ว่าตนเองเกิดมาเพื่อทำอะไรอย่างอื่นอีก แต่เขากลับรู้สึกว่า การเป็นกาต้มน้ำนี้ช่างน่าเศร้าจัง ฉันแค่ตัวเล็กๆ และมีหน้าที่แค่ต้มน้ำได้ทีละถ้วยเล็กๆ เขานั่งหงอย อยู่กับมุมโต๊ะตัวหนึ่ง วันหนึ่ง เมื่อมีคนเผลอนำแครอทลงต้ม กาต้มน้ำที่ควรจะเป็นเพียงแค่กาต้มน้ำ ก็ได้กลืนกินหัวแครอทเข้าไปเป็นครั้งแรก เมื่อได้กลืนกินหัวแครอทที่อร่อย เขาก็รู้สึกเลยว่า ตนเองเกิดมาเพื่อกิน จากวันนั้น กาต้มน้ำจึงเริ่มไขว่คว้ากินทุกอย่าง อย่างเช่น เส้นบะหมี่ น่องไก่ ปลา เมล็ดเดือย หัวเผือก นมสด กินแม้กระทั่งผักชนิดต่างๆ เขาพบว่า บางอย่างก็อร่อย บางอย่างก็ไม่อร่อย แต่เขาก็ต้องการกินทั้งหมดเพื่อจะได้โตขึ้น เมื่อกาต้มน้ำที่ได้กินสิ่งต่างๆเข้าไปมากมาย เขาก็ตัวโตขึ้นจนเต็มโต๊ะ กาต้มน้ำรู้สึกพอใจที่ตัวเองตัวโตขึ้น เมื่อตัวโตขึ้นก็ยิ่งต้องการกินสิ่งต่างๆมากขึ้น ยิ่งตัวโตมากก็ต้องกินมาก เมื่อได้กินไม่อิ่มก็หิวมาก เมื่อหิวมาก กาต้มน้ำเริ่มหันไปกินเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเดียวกัน เขาเริ่มจากกินแก้วน้ำสี่ใบ กินถุงขยะ กินกล่องกระดาษชำระ กินโคมไฟ กินไม้ตีแมลงวัน กินหมอน กินทุกอย่างในห้อง จนเหลือเพียง ตู้เย็น โต๊ะตัวที่เขาตั้งอยู่ และเตียงนอน เมื่อผ่านไปอีกวัน ความหิวก็กลับมาอีก เมื่อทนต่อความหิวไม่ไหว กาต้มน้ำจึงตัดสินใจกินเพื่อนที่เหลือ ทั้งโต๊ะ ตู้เย็น และเตียงนอน ในที่สุด กาต้มน้ำก็ตัวโตจนคับห้อง และในห้องก็ว่างเปล่า ไม่มีอะไรจะกินอีกแล้ว เมื่อไม่มีอะไรกิน เขาจึงกลายเป็นกาต้มน้ำตัวโตที่หิวโซที่สุด ด้วยความหิวโซแสนสาหัส กาต้มน้ำจึงออกจากห้อง แล้วกลืนกินบ้านทั้งหลัง เขาอิ่มหนำและตัวโตขึ้นอีก แต่วันต่อมา เขาหิวมากกว่าเดิมอีก ช่างเป็นความหิวที่ไม่รู้จักสิ้นสุด เขาจึงต้องกลืนกินแม่น้ำ กลืนกินภูเขา กลืนกินโลก กลืนกินดวงดาว กลืนกินดวงจันทร์ และกลืนกินดวงอาทิตย์ เขากลายเป็นกาต้มน้ำที่ตัวโตที่สุดในจักรวาล แต่กลับได้อยู่ท่ามกลางความมืดมิดและว่างเปล่า แล้วกาต้มน้ำก็ไม่ได้กินอะไรอีกเลย เขาได้แต่ลอยนิ่งๆ โหยหิวอย่างทรมานอยู่ตลอดวัน ตลอดเดือน และตลอดปี ฉันน่าจะเป็นเพียงกาต้มน้ำเล็กๆใบหนึ่ง กาต้มน้ำพูดเศร้าๆ ผู้ใหญ่ใจดี ที่แต่งเรื่องสนุกสนุกคือ ครูใหญ่วิเชียรชัยบัง ครูใหญ่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา ผู้ใหญ่ใจดีที่วาดภาพน่ารักน่ารักคือ ครูปรีดาปัญญาจันทร์